สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การประมง
หลักสูตรปรับปรุงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว่าแต่คำถามที่เราพบเจอบ่อยนี่อะไรนะครับ
สาขาเราจบไปทำอะไรได้บ้างนะ
เอ๊ะอยากรู้จังเลย งั้นไปดูกันเลย
งั้นเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวพัฒน์ชวีวงศ์ ปัจจุบันทำงานบริษัทเอเชียนฟีด ตำแหน่งพนักงานขายอาหารสัตว์น้ำ เราใส่ใจเรื่องคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ เพื่อให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีและกำไรงามค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนาวินพงษ์วงศ์หรือโมนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ตำแหน่งงานพนักงานวิจัยเลี้ยงกุ้งความหนาแน่นสูงด้วยระบบไบโอฟล็อกครับ
คิว เอ Officer เจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพ บริษัท ไอ แอนด์ วี ไบโอ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก มาพร้อมๆกับความน่ารักของอาร์ทีเมียค่ะ
พี่นนท์สาขาเราอ่ะเขาเรียนอะไรกันบ้างเมื่อกี้กิ๊บเหมือนเห็นเขาเรียนบรรยายแล้วก็มีปฏิบัติการด้วย
อ๋อ ในส่วนนั้นเหรอน้องกิฟมันคือด้านวิชาการเสริมความรู้
มันคืออะไรอ่ะพี่นนท์
อยากรู้อ่ะน้องกิฟไปดูกันเลย กิฟทำอะไรอ่ะ
กำลังตักปลาอยู่ที่เนี่ยก็คือโรงเพาะฟักปลาสวยงามซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มสัตว์น้ำของสาขาเราไงเนี่ยดูดิน้องปืลา
อ ม
โอ้ปฏิบัติการแล้วน่าสนใจมากเลยพี่นนท์
เราไม่ได้มีแค่นี้นะน้องกิฟเรายังมีในด้านต่างๆอีก
ด้านไหนบ้างอะพี่นนท์
ด้านพัฒนาทักษะสร้างผู้ประกอบการยุคใหม่ไงน้องกิฟ
อ๋อ
นอกจากนี้นะกิฟเรายังมีการปฏิบัติจริงเน้นสร้างกำลังคนสู่สถานประกอบการอีกด้วย
มันคืออะไรอ่ะพี่นนท์
ตัวอย่างเช่นการทำจุลนิพนธ์และสหกิจศึกษา
พี่นนท์พี่นนท์รู้หรือเปล่าว่ารอบๆมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่เป็นทรัพยากรทางน้ำมาสนับสนุนการเรียนรู้ของเราด้วยนะ
จริงเหรอพี่กิฟต์มีอะไรบ้างอ่ะ ว้าว น่าสนใจมากๆเลยครับผม
น่าสนใจใช่ไหมล่ะเพราะงั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรากันนะคะ
พวกพี่ๆรอน้องๆอยู่นะคะ
อาจารย์พบก็รอพวกเราอยู่นะคะ